งูเขียว แต่ทำไมถึงมาปัสสาวะใส่หัวคุณ ความฝันแบบนี้สื่อถึงอะไรและจะส่งผลกับชีวิตคุณด้านไหนมาหาคำตอบกัน การฝันเห็นงูเขียวมาปัสสาวะใส่หัวเป็นความฝันที่มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ค่อนข้างแรง เพราะงูเป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน ความลี้ลับโชคลาภและการเปลี่ยนแปลงส่วน หัว คือศีรษะหมายถึงความคิดปัญญาเกียรติยศและสิ่งที่อยู่เหนือผู้อื่น ความหมายโดยรวม งูเขียว เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภความอุดมสมบูรณ์และพลังปกป้อง ปัสสาวะใส่หัว อาจตีความได้ว่ามีเรื่องบางอย่างที่เข้ามาโดยไม่คาดคิด บางครั้งดูเหมือนเป็นเรื่องไม่ดี แต่จริงๆ แล้วอาจนำพาโชคหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับชีวิต ความหมายของงูเขียวในความฝันถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญที่คนโบราณและสายมูให้ความหมายเชิงบวกพอสมควร แตกต่างจากงู